เรามี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลย เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบออโต้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นโหมดออโต้เหมือนกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายบิ๊กจิ๋วนะครับ อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม Mazda สอง รุ่น S Letter หรือว่ารุ่น เอส แอล นะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีออปชันอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ มี Daytime Running Lamp มาให้นะครับ กระจังหน้าห้าเหลี่ยมโครเมียมครับ สวยงามมากครับผม ล้อนะครับ เราจะได้มาล้อขอบ สิบห้า นะครับ เป็นล้อแม็กลายสวยเลย กระจกด้านหน้านะครับ เป็นกระจกที่ถูกออกแบบมาให้ลดเสียงรบกวนจากด้านนอกด้วยนะครับ มาที่กระจกมองข้างครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ กระจกมองข้างถูกออกแบบให้วางห่างจากเสา A นะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองรถที่อยู่ข้างหน้า หรือว่าอยู่ในจุดอับสายตาข้างหน้านั่นเองครับ ประตูนะครับเรามีระบบ Smart Keyless โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจเลย เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ในตัวนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม Smart Keyless ตรงนี้ได้นะฮะ ความพิเศษที่นอกเหนือจากค่ายอื่นนะครับ ด้านในมือจับนะครับเรายังมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะฮะในกรณีที่เราจอดรถตากแดดเวลาเรามาเปิดประตูไม่ร้อนมือแน่นอนครับ ส่วนด้านท้ายนะครับเราก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดนะครับเพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ เพิ่มความสวยงามอีกนิดนึงนะฮะที่ทุกคนไม่เคยสังเกตปลายท่อนะครับปลายท่อเป็นแบบโครเมียมครับผมฝากระโปรงท้ายครับมีปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยนะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ในตัวนะฮะก็สามารถเปิดได้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่ามีอะไรให้บ้าง ภายในด้านหลังนะครับผมจะมีปุ่มดึงพับเบาะจากด้านหลังได้เลยนะครับฝั่งหนึ่งหกสิบ ฝั่งหนึ่งสี่สิบครับเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับดึงสองข้างนี้เลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันได้ครับโอเคครับเมื่อกี้นะครับเราดึงสลักที่อยู่ด้านหลังได้แล้ว เราสามารถพับเบาะลงได้เลยจากตรงนี้ครับ เนี่ย เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้เราได้มากขึ้นกว่าเดิมครับในกรณีที่เราไม่ได้ใช้เบาะหลังแล้วนะความพิเศษนะครับเรามีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะฮะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินครับสามารถเติมลมยางได้อุดรอยรั่วของยางได้นะฮะภายในไม่กี่นาทีนะครับตัวนี้สำคัญมากเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดมาสิ่งแรกที่เจอเลยนะครับก็คือเบาะปรับไฟฟ้านะครับหกทิศทางนะฮะแล้วก็สามารถบันทึกตำแหน่งคนขับได้ถึงสี่ตำแหน่งโดยบันทึกได้สองตำแหน่งที่ตัวเบาะเองเลยแล้วก็อีกสองตำแหน่งนะครับอยู่ที่กุญแจรีโมทของเราเองครับในส่วนของประตูด้านข้างนะครับก็จะมีกระจกปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับตรงนี้ก็จะเย็บหนังนะครับเย็บหนังหมดเลยรายละเอียดดีมากครับในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับเริ่มต้นจากเราจะมีจอ เอ ดี ดี ให้นะครับหรือว่าจอ Adaptive Driving Display นะครับแสดงผลการขับขี่ทั้งหมดนะฮะในส่วนของพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพวงมาลัย Multifunction สามารถรับสายวางสายเปลี่ยนเพลงได้เลยที่พวงมาลัยแล้วก็มี Cruise Control มาให้และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มากขึ้นไฟหน้าเป็นแบบออโต้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นโหมดออโต้เหมือนกันครับจอนะครับจะเป็นจอ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับกำลังพอดีไม่รบกวนสายตาขณะขับขี่ การควบคุมจอนะครับเราจะมีปุ่ม Center Commander เราจะได้ไม่ต้องละสายตาหรือว่าเอื้อมมือมาแตะที่จอในขณะที่เราขับขี่ จอ เอ็ม แซด ดี นะครับเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay Apple CarPlay ตัวนี้เราเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย เพราะว่าเราติดตั้งระบบ Wireless มาให้แล้วด้วยนะฮะไล่ลงมาที่คอนโซลด้านหน้าก่อน คอนโซลด้านหน้าเราก็จะเย็บหนังนะฮะเป็นหนังทั้งหมดเลย ความสวยงามปราณีตแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับผมถัดลงมาครับก็จะเป็น Wireless Charger นะครับตัวนี้เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็สามารถเปิดเพลงไปด้วยได้เลยครับเรามีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ถึง สอง ช่อง แล้วก็มีช่องของเอ่อที่จุดบุหรี่หรือว่า power outlet นะครับที่บังแดดให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มีกระจก สอง หน้าได้ด้วย เกียร์ครับเรามีทั้งหมด สาม โหมด ออโต้ manual แล้วก็โหมดสปอร์ตครับโหมดสปอร์ตตัวนี้รอบก็จะจัดขึ้นเวลาที่เราเร่งแซงแป้นคันเร่งนะครับเป็นแป้นคันเร่งแบบ organ type นะครับที่ลดอาการเมื่อยล้าในขณะขับขี่ครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเกร็งเท้ามากนะฮะเวลาที่เราเหยียบคันเร่งนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งฝั่งผู้โดยสารด้านข้างดูนะครับ อ่า เข้าง่ายออกง่ายนะฮะ สูง ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นก็ยังนั่งสบายนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองสูงแค่ ร้อยเจ็ดสิบ ประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีที่ปรับกระจกไฟฟ้าให้ ตรงช่องประตูนะฮะ ก็จะมีที่เก็บแก้วน้ำตรงนี้ใส่สบายมาก เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งข้างหลังดูนะครับ ว่าจะนั่งสบายแค่ไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ เราเหลือ headroom เหลือเยอะนะครับ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ legroom ก็ยังเหลือเยอะ ความพิเศษคือพนักพิงศีรษะนะครับ ปรับสูงต่ำได้ ถ้าปรับไม่ได้เลยนะฮะ จะบดบังทัศนวิสัยจากผู้ขับขี่ด้านหน้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่ผมพาทุกท่านไปดูเจ้า Mazda สอง รุ่น เอส แอล หรือว่ารุ่น S Letter นะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญนะครับ Mazda สอง ยังมีระบบ จี วี ซี Plus นะครับ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ที่สำคัญครับ ยังลดอาการวิงเวียนศีรษะของผู้โดยสารด้านหลังด้วย แน่นอนครับ มีแค่เฉพาะ Mazda เท่านั้นครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Mazda สอง รุ่น S Letter ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับออปชันที่โคตรคุ้มนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับ คิดถึง Mazda คิดถึง Big จิ๋ว สวัสดีครับ